เพื่อไทยเตรียมการเลือกหัวหน้าพรรคใหม่แก้ปัญหาพรรคที่รุนแรงกลับมาสู่ศึกเลือกตั้ง การเดินทางของพรรคเพื่อไทยไปยังการเลือกหัวหน้าพรรคใหม่เป็นสิ่งที่น่าสนใจและสำคัญมากพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงและพลิกโฉมจากการเป็นพรรคที่เคยถูกยกว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายของพรรคชินวัตร แพทองธาร ชินวัตรผู้ที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ถูกดันให้มาสุดทางแต่สุดท้ายก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกเพราะกรณีคลิปเสียงสนทนากับอังเคิลทำให้เธอถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง แพทองธารได้เปิดทางยกเครื่องสำหรับพรรคเพื่อไทยโดยระบุว่าปัจจุบันเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับประเทศไทยที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงและพลิกโฉมพรรคเพื่อให้สามารถชนะเลือกตั้งและยกเครื่องไปพลิกฟื้นประเทศไทย เธอเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงพรรคเพื่อไทยต้องเริ่มต้นทันทีและเลือกการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อเปิดโอกาสให้พรรคสามารถยกเครื่องได้อย่างอิสระและสร้างพรรคใหม่ที่สมบูรณ์แบบ สวงเทียนทอง สส.สแก้วในฐานะรักษาการเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าการตัดสินใจของแพทองธารเป็นการตัดสินใจที่โคตรแมนที่ยอมรับว่าการเปลี่ยนม้ากลางศึกส่งผลกระทบต่อพรรค เขากล่าวว่าการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคจะต้องมีเรตติ้งติดตัวและต้องเป็นคนที่เชื่อมกับสสทุกคนได้ต้องเชื่อมให้ได้กับ generation gap และไม่ถูกทอดทิ้งคนเก่าต้องใช้คนใหม่ให้พอเหมาะพอสม เมื่อไม่มีชื่อชินวัตรในรายชื่อหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกจะทำให้คะแนนลดลงหรือไม่สวงกล่าวว่าคะแนนเสียงต่างๆจากการเลือกตั้งปี 62 และปี 2566 ที่มีแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกเทียบกันทั้งสองครั้งคะแนนก็ไม่ได้ต่างประชาชนต้องการฟังนโยบายมากกว่า พรรคเพื่อไทยเน้นการทำได้จริงไม่ได้ขายฝันและต้องการเวลาพิสูจน์การทำงานต้องการให้ประเทศไทยเดินได้ใน 4 ปีเลือกตั้งซึ่งนโยบายพรรคทีมงานกำลังทำอยู่ตามโครงสร้างที่การทำนโยบายต่อจากนี้จะต้องคำนึงถึงหลายอย่างสำคัญที่สุดคือการเป็นรัฐบาลผสมจะต้องทำให้ได้และนำแนวคิดจากสสในพื้นที่คณะทำงานเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น ชื่อหัวหน้าพรรคคนใหม่ฝุ่นตลบมีชื่อที่ถูกพูดถึงในหมู่สสของพรรคเพื่อไทยคือจาตุรนต์ ฉายแสงและจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ทั้งสองชื่อนี้เป็นนักการเมืองรุ่นเก่ามีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการเมือง นายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าแคนดิเดตนายกของพรรค3คนสำคัญกว่าหัวหน้าพรรคและเชื่อว่าหัวหน้าพรรคไม่มาจากตระกูลชินวัตรหัวหน้าพรรคควรเป็นคนในพรรคอายุ 45-60 ปีเต็มที่ไม่เกิน 70 ปีเป็นนักประชาธิปไตยและนักบริหารรู้จักการวางแผนแต่อย่าเป็นอำมาตย์วางท่าเข้าพบยากรวมถึงไม่เล่นพรรคเล่นพวก นายจาตุรนต์และนายจุลพันธ์เหมาะสมทั้งคู่เป็นหัวหน้าพรรคและต้องมีวิสัยทัศน์และแนวคิดที่สามารถแสดงให้สสฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจ พรรคเพื่อไทยมีการปรับโครงสร้างการทำงานใหม่ผ่าน 4 เสาหลักซึ่งมีการคัดเลือกผู้สมัครไปแล้วไม่ต่ำกว่า 200 เขตทีมนโยบายของพรรคกำลังซุ่มทำนโยบายใหม่ทั้งนโยบายด้านภาคการเกษตรและยกเครื่องเศรษฐกิจ แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะพ่ายทั้งสองสนามในสถานการณ์เลือกตั้งซ่อมแต่แกนนำพรรคที่มี สุริยะ เป็นผู้กำหนดยุทธศาสตร์ได้พิสูจน์ทรัพยากรฝ่ายตรงข้ามก่อนจะประเมินทางสู้พรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งใหญ่ 31 ตุลาคมจะเป็นวันเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ภายใต้ผู้คุมยุทธศาสตร์เดซัน สุริยะแต่หัวหน้าพรรคคนใหม่จะเป็นใครก็ตามก็ไม่สำคัญเท่ากับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เพื่อไทยต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงและพลิกโฉมพรรคเพื่อสามารถชนะเลือกตั้งและยกเครื่องไปพลิกฟื้นประเทศไทยจะเป็นเหตุผลที่สำคัญในการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่และการเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จะนำพรรคไปสู่ความสำเร็จในอนาคต